สวัสดีครับผมคือ Knot Vetder นะฮะ อีก <laughs> ขอสวัสดีอีกรอบแล้วกันนะ เฮ้ย ติดอะไรวะ อะไรตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะครับผม เออ แล้วกูมาขุดทำไมเนี่ย เอ้ย แกะ เอาอุ้ยเยอะเอาอุ้ยไม่ เออโอ้ย อ่า โอ้โหร้องแบะด้วยร้องแบะด้วยร้องแบะมึงต้องตายมึงต้องตายมึงตายมึงตาย ไปไหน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  ไปมาละ เอ้ยเอ้ยตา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 ย <coughs> เอ้ยโทษที <laughs> ไอ เกมนี้ก็เป็นเกมทดสอบเฉยๆนะครับว่าเครื่องแรงพอหรือเปล่า ก่อนที่จะไปพบกับเกมของจริงนะครับ <laughs> เกมอะไรวะเกมของจริง เอ้ยยังไงก็ช่างหัวแม่งมันเถอะครับ เฮ้ย นี่ อยากได้แล้วสิ texture pack แบบเนี้ยสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย เอาเสียงกัน อ่าโอเค ปึ๊บ เอ่มคุณผู้ชมครับ อย่าบอกคนอื่นนะฮะว่าผมจะเสกเอ้ยเสกไม่ได้ บัดซบ เออแล้วขอปิดรายการแค่นี้แล้วกัน ปิดพบกันเกมหน้าครับผมสวัสดีครับ